ดูที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทนะครับตัวแปรสำคัญต่อสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเลยนะครับทางกรมชลประทานและเขื่อนเจ้าพระยาได้ประกาศแจ้งเตือนประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับจึงมีความจำเป็นในการปรับเพิ่มอัตราระบายน้ำรวมถึงเตือนพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบด้วยครับกรมชลประทาน ประกาศปรับเพิ่มการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาในอัตรา สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับเนื่องจากฝนที่ตกหนักต่อเนื่องบริเวณตอนบนส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลเข้าแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นครับแม้บริหารจัดการน้ำด้วยการทดน้ำและผันน้ำเข้าระบบชลประทานทั้งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเต็มศักยภาพแล้ว แต่ยังมีน้ำส่วนเกินครับที่เกินจำเป็นแล้วก็ต้องระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตรและ มีผลกระทบต่อพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำตั้งแต่จังหวัดชัยนาทที่ตำบลโพดังดำออกและบ้านท่าทรายอำเภอสัพพยาครับที่สิงห์บุรีมีอำเภอเอ็นบุรีอำเภอพรหมบุรีนะครับที่วัดเสือข้ามอำเภอเมืองสิงห์บุรีที่อ่างทองมีบริเวณวัดชัยโยตำบลเทวราชอำเภอชัยโย และอำเภอป่าโมกรวมถึงคลองโผงเพงด้วยนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็คือที่ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาที่เราได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่ครับตำบลลาดชิดและตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่ รวมถึงพื้นที่แม่น้ำน้อยสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่นอกคันกั้นน้ำและคลองบางบานที่ได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่ครับคุณผู้ชมกรมชลประทานได้ติดตั้งและเดินเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำลงสู่อ่าวไทยครับควบคู่กับการกำจัดวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำเพื่อการระบายน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพพร้อมกำชับชลประทานทุกแห่งให้เฝ้าระวังติดตามและประเมินสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับ